สวัสดีคนดูที่เคารพทุกท่านนะครับผมกระผมพามาทำไมไม่พูดคำหยาบเหมือนตอนแรกแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังหยาบใส่คนดูอยู่เลย
呀，
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอาวุธชิ้นแรกที่ผมจะพามาหานั่นก็คือ crossbow แต่อย่าเพิ่งตกใจไปมันไม่ใช่โบโง่ๆที่ง้างแล้วก็ยิงแต่เป็นโบที่มึงง้างทีกว่าจะยิงนี่คือมึงตายก่อนอะแต่ผมรับประกันได้อย่างหนึ่งเลยก็คือมันโหดและทรงพลังยิ่งกว่าโบอันที่ผมบอกไปในคราวที่แล้วสิแต่วิธีการที่คุณจะได้โบมานั่นคือคุณต้องมีคีย์การ์ดของประตูซะก่อนส่วนคีย์การ์ดที่ต้องใช้ชื่อ Carpenter นะครับใครที่ดูวิธีการหาของแต่งปืนใน part ที่แล้วมาในช่วงท้ายๆก็จะเจอกับคีย์การ์ดที่ผมบอกเองนั่นแหละส่วนถ้ำตรงนี้ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยก็จะเจอกับประตูบังเกอร์เองนะฮะไม่ต้องตกใจอะไรทั้งนั้นพอคุณลงไปปุ๊บมันจะเป็นศูนย์อาหารนะฮะจะมีพวกซากซากแบบคนตายมีลูกธนู drop อยู่ถ้าคุณเป็นพวกจังไรอยาก twerk ใส่ศพคุณก็สามารถลองได้ที่นี่เลยนะฮะเพราะว่าคนที่ตายไปแล้วไม่สามารถลุกขึ้นมากัดขาคุณได้ เอาคีย์การ์ดของคุณออกมายื่นใส่ประตูแล้วมันก็จะเปิดอย่างนี้นะฮะ easy เมื่อคุณเปิดประตูเสร็จก็เดินเข้าไปได้เลยนะครับแถวนี้ก็จะมีตัวอะไรเยอะๆๆอยู่เต็มไปหมดนั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรคุณสามารถเดินเข้าไปแบบชิลๆได้เลยถ้าคุณมีปืนนะนะ เดินไปเรื่อยครับพยายามดูฝั่งขวาแบบนี้เอาไว้นะพอคุณเจอรอยเลือดก็เดินเข้าไปได้เลยศพตัวธนูจะอยู่นี่ จ้าเอ๋ และอาวุธชิ้นถัดไปเป็นอาวุธที่ โอ พี อีกหนึ่งอันในเกมนี้นั่นก็คือ shotgun ขั้นตอนการหาเนี่ยมันง่ายซะยิ่งกว่าปอกกล้วยสินะฮะแค่คุณมีพลั่วอันเดียวคุณก็สามารถเจอ shotgun ได้แล้ว อ่ามันจะเป็นหลุมศพอย่างนี้นะครับมีไม้กางเขนปักอยู่ไม่นะซีซ่า อ่าพอคุณเสร็จนะครับลงมาก็จะพังให้เราอย่างนี้แล้วก็จะมีลูกซองให้เราเก็บนอนก่อนเป็นคนเหล็กภาคแปดเลยเปรตขอบคุณสำหรับปืนลูกซองมากๆเลย Hell yeah และนี่จะเป็นอีกหนึ่งปืนพกที่ทรงพลังเป็นอย่างมากในเกม Sons of the Forest และปืนที่ใครหลายๆคนต่างมองว่าทรงพลังมากๆในชีวิตจริงและในเกมและมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากปืนลูกโม่นั่นเอง Let's go inside motherfucker เส้นทางมันอาจจะมืดสักนิดนึงนะครับมืดพอกับอนาคตของคุณกับเธอคนนั้นยังไงล่ะ Hello boy เราได้มาเจอกับลูกโม่ sheriff แล้วนะครับผมควักขึ้นมาได้เลย เลนลูเวอร์คอลเลคชันภูมิใจเสนอ ปืนโคตรข้างกำจัดคนป่าโคตรหนังตูด Hell yeah baby I shot the sheriff <laughs> เสียงปืนโคตรเอ๋อแอนิเมชันปืนโคตรสวะ <laughs> นี่จะเป็นสิ่งของทั้งหมดที่ผมพามาจริงๆมีดาบคาตานะกับถุงมือกับชุดเกราะทองด้วยแต่ช่างมันก่อนแล้วกันเกราะทองนี่รู้สึกว่าถุงมืออาจจะใช้ในการเปิดประตูอะไรสักอย่างแต่ว่าช่างมันแล้วกันดีให้คุณไปหาเอาถึงอย่างนั้นก็ขอบคุณมากที่รับชมเราฟรีซีหวานคุณดูผมฟักเก็บเบบี้เจอกันครับ